ค่าย Newgen Entertainment นะครับ เป็นค่ายหมอลำน้องใหม่ ที่สร้างสรรค์แล้วก็ดูแลน้องๆศิลปินจากรายการหมอลำไอดอลครับ ซึ่งเป็นรายการที่เฟ้นหา เจเนอเรชันใหม่มาประดับวงการหมอลำ และเราก็ได้ครับเฮียครับกับพี่ปู เหมือนเวลาเพิ่งผ่านไปเอง วันที่เราเจอกันคือการเปิดรายการ หมอลำไอดอลซีซั่นแรก วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วมากๆดีกว่าครับ ให้เล่าถึงความเป็นมาที่มาที่ไปนะครับ และจุดเด่นของค่าย Newgen Entertainment ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติ วันนี้ได้รับทราบกันสักนิดหนึ่งครับเฮียครับ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า หมอลำไอดอลเนี่ยซีซั่นหนึ่งได้จบลงไปแล้ว แต่สิ่งที่เราได้คือผลิตผลคือน้องรุ่นใหม่ ก็คือ New Gen ของเรานั่นเอง ทีเนี้ยพอได้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำต่อก็คือ ต่อไปนี้ผมจะให้น้องเขาเป็นเหมือนกับเป็นต้นกล้าทางวัฒนธรรมนะฮะ ก็คือเราอยากจะ พัฒนาน้องให้เป็นต้นกล้าไปโตโตในใจของคนที่ชอบหมอลำทุกๆคนเนี่ยฮะ เอ่อสิ่งที่ New Gen จะทำก็คือจะพัฒนา ศักยภาพของน้องๆทุกๆด้าน เพื่อที่จะให้เขาไปเป็นศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นหมอลำเอง หรือเอ่อ ศิลปินในด้านการแสดงนะฮะ พรีเซนเตอร์นะครับ ทุกๆอย่างได้หมดเลย สามารถรับได้หมดเลย ใช่ครับ เป็นทั้งบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปด้วยครับผม อันนี้คือที่มานะฮะ ก็คืออยากจะต่อยอดเพื่อให้เขาเนี่ยเป็นต้นกล้าไป เติบโต <laughs> ครับผมอ๋อเนี่ยก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ สักครู่นะฮะ <laughs> สักครู่นะครับอ่ะ
ในส่วนของเป้าหมายนะครับเฮียครับผมว่าค่ายเพลงที่สร้างศิลปินหมอลำรุ่นใหม่มาเพื่อประดับวงการหมอลำอืมอันนี้คือเป้าหมายชัดเจนเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ชัดเจนเลย อย่างที่บอกว่าเป้าหมายจริงๆเลยก็คือจะพัฒนาเขาให้ไปเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ อันนี้คือสำคัญที่สุด คือคุณภาพ และมีใจรักความเป็นไทย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราปลูกฝังกันเลยฮะ เพราะว่าเราอยากให้น้องๆของเราเนี่ยเป็นเจนใหม่ที่จะสืบสานความเป็นไทยของเราต่อไป โดยเฉพาะหมอลำครับผม
ให้เป็นที่ยอมรับของ
ที่ยอมรับของ
คนทั้งโลกเลยก็ได้
คนทั้งโลก
อ่า
หรือคนที่เอาคนที่ชอบก่อน
อ่า
แล้วก็คนทั้งโลกแน่นอนนะครับผม
ครับผมก็อ่ะต่อไปนะครับอยากจะให้เฮียหน่อยพูดถึงอ่าช่วยพูดถึงศิลปินและผลงานที่ทุกคนจะได้เห็นในส่วนของทางค่ายที่ช่วยบริหารและก็จัดการน้องๆในครั้งนี้ครับผม
เอ่อ อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าตอนที่จบรายการเรามีสี่ซิงเกิลออกมา ก็คือของทั้งแชมป์และรองแชมป์นะฮะ และที่ที่ประทับใจที่สุดหรือว่าที่แบบเอ่อโด่งดังที่สุดก็คือเพลงของน้องอายเมื่อตอนก่อนช่วงวาเลนไทน์นะฮะ
ข้ามวาเลนไทน์ไปได้บ่
ข้ามวาเลนไทน์ไปได้บอกนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งเอ่อสำหรับเราเป็นค่ายน้องใหม่เนาะกับยอดวิวขนาดนี้แล้วการต้อนรับของทุกคนในวงการหมอลำถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและ มีพลังกำลังใจที่จะพัฒนาต่อไป
เห็นว่าโดนใจคนโสดอย่างมากวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เอ อ
ร้องกันล่าสุดคือไปที่ผับแห่งหนึ่งถือว่าใหญ่ของขอนแก่นเลยฮะแล้วเปิดเพลงน้องขึ้นมาแล้วอยู่กับน้องด้วยมัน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 
มันใจฟู
มันใจฟูมากเลยครับมันรู้สึกว่าเออเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำให้น้องเขามาวันนี้ได้เนี่ยมันทำให้เรามีความสุข
อืม ท่อนแรกยังจำอยู่ในหัวต้นอยู่เลยนะ
อ่ะร้องไงครับ
สิ้นม
โอ้โหเขาได้จริงครับพี่เขาได้จริง
กราแน่ เฮีย
เจ๋งเจ๋งเจ๋งครับ
น้องน้องกรี๊ดอยู่ข้างหลังแล้วนะ
โอเคครับครับอ่ะผมเริ่มผมเริ่ม relax แล้วฮะ <laughs> ถามได้แล้วครับสบายแล้วสบายแล้วขอโทษด้วยนะครับ
เริ่มเรียน ครับ อันนี้คือการจัดการน้องๆในการบริหารต่างๆในการสร้างสรรค์ผลงานให้กับน้องๆใช่ไหมครับเฮียครับมาในส่วนของพี่ปูบ้างครับผมอยาก
ชื่อนี้หมดเลยครับ Newgen Entertainment นะครับแล้วก็น้องๆทุกคนที่อยู่ในค่ายเขาก็จะมีเอ่อ Facebook ของเขาก็ติดตามไปเลยแล้วก็ที่สำคัญของเฮียหน่อยครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับผมแล้ว
เคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย
<laughs> ตลอด เวลา
real time มาก
ครับผมแล้วก็อยากจะ บอกแบบนี้มากกว่าครับอยากจะบอกกับแฟนๆหมอลำทุกคนเลยครับ ว่า New Gen ของเราอยากจะนำต้นกล้าทางวัฒนธรรมของที่เรารักก็คืออีสานของเราเนี่ยนะครับไปเติบโตในใจของทุกคนที่ชื่นชอบความเป็นไทยของเรา อยากจะให้ทุกคนส่งพลังแล้วก็ช่วยกันทำให้มันดังไปไกลไปทั่วโลกอย่างที่รัฐบาลทุกๆคนอยากให้เกิดขึ้นนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือ Newgen Entertainment
เคียงคู่แผ่นดินชั่วชีสืบสานตำนานมูลมังต่อยอดรุ่นหลังให้ยังคือ เก่า อ่อนสอนห้อยมือผู้เฒ่าก่อร่างสร้างเอามรดกปัญญา อยู่ควานว่า หมอลำอีสาน
สู้ผู้สาวบ่เต้ามา บ่าวหนองคายขาดกู สู้ผู้สาว มา บัดนี้ถึงเดือนห้าหอดเดือนเมษาย้ำป่าย่อนย่อนแล้วเห็นเมฆตั้งก่อนลมตอนพัดป่วย ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ฮอดเดือนห้าละเมษา
ใจเอาไว้ว่าสิเซอร์ไพรส์สิบสี่กุมภาฮอดสิบมกราอ้ายพัดว่าเลิกกันสาทองใจหักลงหูดอกหัวอกกะหัวอกช้ำชอกหัวใจล็อก กะสันเด โดดเดียว
อ้ายคือมากลุ้มหัวใจแท้น้อ กลองยาวว่าปีผู้ฮักลวง เห็นใบไม้ปลิวคู่ ฤดูเจ้า หนาวลวงเสียงเขาเสียงกลองดังมาจนว่าลังเทือเจ็บเอาโพดเอาเหลือมือออกเหงื่อใจสั่นสะเม
ลำหอบเอาความช้ำเข้ามา ย่ำยีไอ้ายทิ้งน้องไปในวันสิ้นปีบ่เห็นน้ำลำนั้นแตกตำตำกะแตกตำลำนั้นเขาน้ำกันมือสิ้นเวลาปีผ่านไป
ของแม่ยามใด มีกำลังใจ ให้ไปสู้งาน หลักประกัน มีเพียง อดทน คิดฮอดบ้านเฮา คิดฮอดพี่น้องทุกคน
ยี่สิบสี่ คนแต่วันนี้จริงๆอ่ะอ่ามีอีก
ครับ
สาม คนแต่ติดภารกิจคือน้องแทน
ครับ
น้องอ่าน้องเดีย
ครับ
แล้วก็น้องเอิร์ธนะครับผม แต่นี่ขนาดโชว์แค่นี้นะเฮีย ก็คงจะไม่พอใช่ไหมเฮียครับ
ก็ตามคอนเซ็ปต์หมอลำฮะซอดแจ้ง
เออเออเราต้องเปิดห้างให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะเฮีย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อ่ะถามถึงความรู้สึกของน้องๆก่อนดีกว่าครับผมกับการที่ได้มาเป็นศิลปินหมอลำรุ่นใหม่อ่าเต็มตัวเนาะน้องออฟก่อนดีกว่าครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับออฟ
ครับสสำหรับออฟนะครับหลังจากที่ได้แชมป์นะครับก็รู้สึกว่าเอ่อทำให้ตัวเองครับมีแรงบันดาลใจในการที่จะร้องหมอลำเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเหมือนที่ออฟได้บอกไปตอนช่วงประกวดออฟหาเวทีที่จะแสดงศักยภาพกับคำว่าหมอลำ ได้ที่ตรงไหนซึ่งเวทีหมอลำไอดอลมันตอบโจทย์และตรงบริบทกับออฟออฟก็เลยเลือกมาเวทีหมอลำไอดอลนะครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจกับตัวเองมากๆครับ
ซึ่งวันนี้ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับปรบมือให้กับออฟสุรพลครับผม อ่าอ่ะน้องอายน้องอายเป็นไงบ้างครับพอวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอยู่ข้างคนโสดเยอะมาก
ค่ะพี่ต้นก็ ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของค่าย Newgen Entertainment นะคะขอบคุณเฮียหน่อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านนะคะที่ให้โอกาสพวกเราเด็กๆทุกคนนะคะได้มาสานฝันเรียกว่าความสำเร็จไปหนึ่งก้าวแล้วก้าวต่อไปก็ต้อง
ครับ
อ้อนๆพี่ๆแม่ๆแฟนๆนะคะช่วยสนับสนุนพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
เห็นว่าเพียง
ออฟไม่มีอะไรตอบแทนแฟนๆทางบ้านนอกจากเสียงร้องเสียงรำของออฟเอง เพลงนี้เป็นเป็นออฟมากๆ รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วก็ได้ทำออกมาอย่างเต็มที่มากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยากขอบพระคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีใน Workpoint นะครับผมแล้วก็หัวเรือใหญ่ของเรานั่นก็คือขอบพระคุณไปยังเฮียหน่อยนะครับ เราอยู่ด้วยกันตลอดนะครับผมก็ออฟเคารพรักเหมือนพ่อคนหนึ่ง เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมสำหรับ บุคคลนี้ที่ให้โอกาสออฟอยู่เสมอในช่วง เข้าประกวดนะครับผมนั่นก็คือ บอสโจทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับออฟอยากลงออฟอยากลงไปข้างล่างนะครับ
น้องออฟจะ น้องออฟลงเชิญนะครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องออฟด้วยครับผมแล้วก็ เพื่อจะลงไปขอบคุณบอสโจนะครับวันนี้บอสโจมาพร้อมกับนะครับ ศิลปินในค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เรายังมีเซอร์ไพรส์อีก อย่าพึ่งอย่าพึ่งมีมี
มีอีกเหรอเฮีย โอ้โห ออฟเอาไมค์ไหมออฟเอาไมค์ครับออฟออฟเอาไมค์ไหมครับออฟอ่ะ
ตรงนี้อยากอยากได้ยินเสียงบอสโจพูดถึงน้อง
พูดอะไรกับบอสโจสักนิดนึงครับ
อยากให้บอสให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการปล่อยซิงเกิลที่สองของออฟแล้ว ซึ่งเพลงนี้ก็ เป็นตัวตนของออฟมากๆ ซึ่งบอสโจเคยบอกกับออฟตลอดในช่วงถ่ายรายการว่า ให้ทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้มันเป็นตัวเองมากที่สุด ซึ่งวันนี้ ออฟเอา เอ็ม วี เพลงนี้ฮักลาน้ำมาใส่มาฝากบอสโจครับ
สุดยอดมากนะครับ เมื่อกี้ได้เมืองทางด้าน เอ็ม วี แล้วก็คุยกับพี่ท็อปสราวุธอยู่ว่าโอ้ เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ผมขนลุก นะครับ ซึ่งทั้งทั้งเพลงทั้งดนตรี ทั้ง เอ็ม วี ประกอบ รู้สึกว่าเป็นเพลงนี้นี่คนเขียน เรียบเรียงผลงานที่ดีมากนะครับคำเขียนแต่ละคำเขียนมีความหมายแล้วลึกซึ้งแก่นแท้ของของภาษาที่เขียน ซึ่งเป็นคำอีสานลึกๆ แล้วก็ยิ่งเป็นล่ำหลากหลายทำนอง แล้วออฟ ทำได้ดีด้วย นะครับ ผลงานเพลงนี้ก็ถือว่าฝากแฟนๆนะครับหกโมงเย็นวันนี้เนาะครับ เดี๋ยวส่วนสาวน้อยเพชรแพงหรือลำเพลินอินดี้ก็จะแชร์ทุกช่องทางให้สำหรับน้องออฟนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะน้องออฟครับตั้งใจสืบสานวัฒนธรรมนำกันครับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องออฟสุรพลและก็บอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือเคารพรักเหมือนพ่อคนหนึ่ง
เขาอยู่ด้วยกันมาทุก moment จริงๆครับ
ใช่ครับ คนลุกมาก เขาเคารพบอสมาก
คนลุก เชิญน้องออฟด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับผม
อยาก
โอ้โห
อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงกับ
ครับ
กับเพลงเพลงนี้ตั้งแต่วันแต่งวันแรกนะโดยอาจารย์บิ๊กเนาะที่แต่งให้เรา
เฮียครับ ได้เลยครับผม
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดหนองคายนะฮะ
ครับ
ทุกคนเรียกอะไรนะ ภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันมันทำให้เราเหมือนกับตัวเราเองอ่ะได้ได้ยินมาหรือได้ฟังมายิ่งยิ่งรู้สึกดีมากเลยที่จะทำสิ่งนี้ต่อไป ตอนนี้ทั้งจังหวัดเลยครับ
ที่ต่างๆ แล้วก็ พี่ๆน้องๆที่อยู่ในจังหวัดหนองคาย มาตุ้มมาโฮมกันภาษาอีสานเรียกว่ามาตุ้มมาโฮมกันเพื่อที่จะให้ เอ็ม วี เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับผมก็ขอบคุณไปทางผู้ที่ support นะครับผมพี่น้องทางหนองคายสุขุมสุขคนแล้วก็ เย็นนี้นะครับผมฝากพี่น้องทั้งบ้านทั่วประเทศทั่วโลกนะครับผมสนับสนุนเพลงออฟนะครับผมฮักล่าหนาภาษานะครับผมฝากไว้น้ำในกันแล้วกันครับ
และเชื่อว่าผู้ชมที่ รับชมอยู่ทางบ้านพี่น้องหนองคายนะครับรวมถึงแฟนเพลงก็น่าจะภูมิใจกับน้องออฟไม่แพ้กันเลยนะครับผม เฮียหน่อยครับเห็นเมื่อกี้เฮียหน่อยบอกว่าเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดเหรอครับ
ยังครับ
โอ้โห ให้มันสมกับการเปิดค่ายน้องใหม่ Newgen Entertainment สักหน่อยนะครับผมอ่ะทุกท่านครับผมอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์พิเศษครับที่อยากจะมอบให้กับทุกคนในวันนี้ที่มางานแถลงข่าวในวันนี้นะครับผมจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเชิญชม วี ที อาร์ พร้อมกันเลยครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์ผมด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเชิญน้องๆ เราจะแบ่งเป็นการถ่ายภาพสามกลุ่มด้วยกันนะครับก่อนที่จะให้พี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์นะครับ และอีกหนึ่งคนนะครับผมเรียนเชิญน้องธัญญาอาสยามด้วยนะครับที่มาร่วมยินดีกับเฮียหน่อยในวันนี้นะครับแล้วก็พี่ปูด้วยนะครับกับการเปิดค่าย Newgen Entertainment นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องธัญญาด้วยครับ เออมาพร้อมกับดอกไม้ช่อโตเลย เฮ้ ขอบคุณครับผมและช็อตที่สองนะครับผมขอขอเรียนเชิญเป็นช็อตของ พี่หน่อยแล้วก็พี่ปูแล้วก็ศิลปินทุกท่านนะครับ ครับเรียนเชิญบอสโจแล้วก็น้องบอสโจด้วยใช่ไหมครับ พี่โจพี่โจอีกท่านหนึ่งครับผมแล้วก็ เป็นช่อดอกไม้นะครับผมจากทางพี่ปูนะครับผมมอบให้พี่หน่อยในวันนี้ด้วยครับ อ่ะยิ้มครับทุกคน สวย หนึ่งสองสามเฮ้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรียนเชิญบอสโจและก็น้องๆศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้านล่างนะครับผม พี่ปูกับพี่หน่อยยังอยู่นะครับ